แม้จะถูกนินทาว่าเป็น Apple of China เพราะดูเหมือนว่าจะลอกเลียนแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง Apple ทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์และการเปิดตัว แต่ Xiaomi เจ้าของฉายานกฟีนิกซ์แห่งเมืองจีน ก็ยังคงโบยบินผงาดฟ้ายิ่งนับวันยิ่งบินสูงขึ้นเรื่อยๆ และในระยะเวลาเพียง 10 ปี มูลค่าบริษัทของ Xiaomi เติบโตสูงขึ้นถึง 1.8 ล้านล้านบาท นี่ยังไม่นับรวมผลงานครั้งประวัติศาสตร์ที่ยุทธจักรธุรกิจต้องจารึกกับยอดขายระดับ 100,000 ล้านหยวนที่ Xiaomi ทำสำเร็จในระยะเวลาแค่ 7 ปี ขณะที่แบรนด์อื่นๆต้องใช้เวลานานกว่านั้นในการพิชิตยอดขายระดับนี้ ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยที่ต้องใช้เวลา 21 ปี Tencent 17 ปี Alibaba 17 ปี Google 9 ปี Facebook 12 ปี และ Apple 20 ปี Xiaomi เริ่มแนะนำตัวเองต่อโลกธุรกิจเมื่อปี 2010 โดยมีแกนนำคนสำคัญในการก่อตั้งคือเหลยจุน
我呢特别想找一张我们三个合影的照片，
อดีตประธานบริษัทซอฟต์แวร์ของจีนอย่าง Kingsoft
来展示给今天的。
โดยเขาได้แท็กทีมกับเพื่อนๆคนรุ่นใหม่อีก 7 ชีวิต ที่ล้วนแล้วแต่เป็นมือดีจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกทั้ง Microsoft และ Google ร่วมกันสร้างบ้าน Xiaomi ขึ้นมา พร้อมทั้งเริ่มสตาร์ทธุรกิจด้วยการเป็นผู้ออกแบบระบบปฏิบัติการในรอมให้กับสมาร์ทโฟน Android แบรนด์ต่างๆ ภายใต้ชื่อ MIUI ผลงานของพวกเขาได้รับความชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่เมื่อหลายคนบ่นว่าไม่มีโอกาสได้ใช้เนื่องจากสมาร์ทโฟนที่ติดตั้งระบบปฏิบัติการ MIUI มีราคาสูงเกินกว่าจะสามารถซื้อได้ ดังนั้นในปี 2011 เหลยจุนและพ้องเพื่อนจึงได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของบริษัทในชื่อ Xiaomi Mi 1 ซึ่งจำหน่ายในราคาเพียง 9,000 บาท โดยได้รับการตอบรับจากตลาดผู้ซื้ออย่างดีเยี่ยม ด้วยยอดขายที่สูงถึง 7 ล้านเครื่อง
这就是我们14年年初的目标。
จากความสำเร็จดังกล่าวได้เปิดหน้าต่างให้มองเห็นเส้นทางที่ทอแสงเรืองรองของอนาคต
经过6 年多的时间呢，我们孵化了100多家生态链的企业，
เสี่ยวมี่เริ่มขยับตัวเองไปสู่การผลิตอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆ
做出了琳琅满目的各种各样的好产品。每一个产品背后
ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน
都是一家非常专业的生态。
พร้อมทั้งสร้างให้เป็น IoT หรือ Internet of Things ที่อุปกรณ์เหล่านั้นสามารถเชื่อมต่อและสั่งการผ่านอินเทอร์เน็ตเพียงกดปุ่มปิดเปิดด้วยโทรศัพท์มือถือเท่านั้นจากการแจ้งเกิดด้วยการเป็นผู้สร้างซอฟต์แวร์สู่การผลิตฮาร์ดแวร์ก่อนขยายอาณาจักรธุรกิจไปสู่ข้าวของเครื่องใช้ Xiaomi เติบโตแบบไร้ขีดจำกัดเพราะไม่สร้างข้อจำกัดให้กับตัวเอง ทั้งนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งนั้นมาจากวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของทีมงานทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหลยจุน CEO ผู้ก่อตั้ง เมื่อปี 2014 นิตยสาร Forbes Asia ได้มอบตำแหน่ง Businessman of the Year ให้กับเหลยจุนในฐานะบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับ 8 ในประเทศจีน ด้วยมูลค่าทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 9.9 พันล้านดอลลาร์ และยังเคยได้รับการขนานนามว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งแดนมังกร โดยมีรางวัล Phone of the Year 2016 เป็นเครื่องการันตี เหลยจุนมีความหลงใหลในเทคโนโลยีมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ เขาเล่าว่าในวัยเยาว์เขาเคยนั่งรอหน้าห้องแลบเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อจะได้เข้าไปทดลองใช้คอมพิวเตอร์และเรียนรู้โปรแกรมต่างๆ อย่างคนที่หมกมุ่นมุ่งมั่น แถมในคาบเรียนบางครั้ง เขาแอบวาดรูปแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดลงบนกระดาษเปล่าสำหรับฝึกพิมพ์ เพื่อที่ว่าจะได้พิมพ์คล่องๆเหลยจุนมีพ่อเป็นครูรายได้ต่อเดือน 7 ดอลลาร์ ขณะที่ราคาของคอมพิวเตอร์ Apple II ณ ตอนนั้นสูงถึงเครื่องละ 2,000 ดอลลาร์ สิ่งนี้ผลักดันให้เขาตั้งเป้าหมายที่จะเรียนต่อด้านเทคโนโลยีให้จงได้ โดยมีสตีฟ จ็อบส์เป็นต้นแบบบันดาลใจ เหลยจุนเคยกล่าวเอาไว้ว่า
Let me talk about a category of things those advanced phones are called smartphones.
สตีฟจ็อบส์มีอิทธิพลต่อ เขาเป็นอย่างมากสตี ฟ จ็อบส์ได้มอบความคิดในการสร้างบริษัทที่จะเปลี่ยนแปลง โลกให้กับเขา
They say.
They say. And
ณวันนี้คงไม่ต้องบอกแล้วว่าความฝันของเหลยจุนเป็นจริงหรือยัง
they typically
เพราะความสำเร็จของ Xiaomi คือสิ่งที่พิสูจน์แทนคำพูดได้เป็นอย่างดี
Hello.
สำหรับชื่อ Xiaomi ในภาษาจีนหมายถึงข้าวฟ่างเมล็ดเล็กๆที่คุณพ่อของผู้ร่วมก่อตั้งคนหนึ่งนำมาทำโจ๊กเลี้ยงทีมงาน พวกเขาจึงเกิดไอเดียหยิบนำคำนี้มาเป็นชื่อแบรนด์ด้วยความเห็นพ้องต้องกันว่ามันก็อิ่มหาซื้อง่ายไม่แพง แถมมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน จากโจ๊กถ้วยเล็กๆที่ทำจากข้าวฟ่าง สู่อาณาจักรธุรกิจที่แทบจะพูดได้ว่ามีสินค้าตอบสนองไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคอย่างรอบด้าน บางที keyword สำคัญที่นำความสำเร็จมาสู่ Xiaomi ก็อาจไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่า อิ่มหาซื้อง่ายไม่แพงและมีประโยชน์ เช่นเดียวกับโจ๊กถ้วยนั้น